สวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของมุมแย้งนะครับมาลองทบทวนครับ มุมแย้งครับ หมายถึงอะไรนะครับ ถ้าแปลง่ายๆ ครูให้จำง่ายๆ คือมุมที่เป็นไงลูก มุมที่มันสลับกันไปหมดเลยนะครับ สลับกันไปหมดยังไง เช่น มุมบนซ้ายจะแย้งกับมุมอะไรครับ ถ้าบนซ้าย สลับครับ สลับครับ จากบนซ้ายจะกลายไปเป็นอะไร กลายเป็นล่างขวา โอเคไหมบนซ้ายจะแย้งกับล่างขวานะครับ ถ้าเกิดเป็นล่างซ้ายเอาล่างซ้ายครับ แย้งกับมุมไหน ล่างซ้ายก็สลับครับ ก็กลายเป็นบนขวาแค่นี้เองได้ไหมครับ ซึ่งมุมแย้งมีกี่ชนิดครับ มุมแย้งจะมีอยู่2ชนิดนะครับ ก็คือมุมแย้งภายนอกนะครับ แล้วก็มุมแย้งภายในนะครับ ได้นะ มุมแย้งภายนอกก็คือมุมภายนอกที่แย้งกันนะครับ มุมแย้งภายในก็คือมุมข้างในต้นไม้อะที่มันแย้งกันนะครับ ได้นะ โอเค ลองดูทบทวนครับ มีโจทย์แบบนี้ครับ มุมแย้งภายนอกกับมุมแย้งภายในนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆ อย่างที่ครูเคยบอกไปแล้วในคลิปก่อนๆ ก็คือพยายามมองให้เป็นต้นไม้ก็ได้นะครับ มองให้เป็นท่อนไม้นะปึ๊บก็จะได้ว่ามุมข้างในกับข้างนอกนะครับ อันแรกครับโจทย์สนใจมุมแย้งภายนอกนะครับ มุมแย้งภายนอก มุมแย้งภายนอกคือนอกต้นไม้ครับ มีมุมไหนบ้าง มี1 2กับ8 7นะครับมาดูครับ ถ้าเกิดครูถามมุมแย้งของมุมที่1ครับ มุมที่1เนี่ยลูกมันอยู่ตรงไหนครับ มันอยู่บนซ้ายครับ บนซ้ายสลับครับ จากบนซ้ายก็สลับบนเหลือล่างใช่ไหมลงบนไปอยู่ล่าง ซ้ายไปอยู่ขวาครับ ก็คือล่างขวาครับ ล่างขวาคืออะไร อันนี้ครับ เนี่ยล่างขวามือนะครับ ถ้า8นี้ล่างซ้ายโอเคนะ7ครับ ล่างขวาครับ แสดงว่ามุม1แย้งกับมุมที่7นะครับ โอเคไหมอีกสักอันหนึ่งครับ เพราะว่ามุมภายนอกมันมีอยู่2คู่ใช่ไหมคู่ที่2ครับ มุม2ครับ มุม2เนี่ยมันอยู่ตรงไหนลูก มันอยู่บนขวาใช่ไหมบนขวาครับ จะแย้งกับอะไรครับ บนขวาก็สลับครับ บนขวาก็จะเป็นล่างซ้าย โอเคนะครับ ล่างซ้ายคือมุมอะไร มุม8นะครับ มุม8ไปแล้วมุมที่2จะแย้งกับมุมที่8นะครับ ได้นะครับ ต่อไปมุมแย้งภายในครับ มุมแย้งภายในก็คือมุมที่อยู่ข้างในครับครูเอาสีเขียวแล้วกันนะครับโยงสีเขียวให้ดูครับ ก็จะมีมุม4มุม3มุม5มุม6นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ครูเริ่มที่มุม6บ้าง มุม6มันอยู่ตรงไหนครับ มุม6มันอยู่ที่ล่างขวาใช่ไหมครับ ล่างขวาจะแย้งกับใครครับ ล่างขวาก็ต้องแย้งกับบนอะไร บนซ้ายนะครับ สลับแค่นั้นเองนะครับ ล่างขวาสลับบนก็ไปอยู่สลับล่างก็ไปอยู่บนนะครับ สลับขวาก็ไปอยู่ซ้ายนะครับ ก็คือบนซ้ายนะครับ คืออะไรบนซ้าย มุม4ครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ สมมุติมุม5แล้วกันมุม5ครับมุม5นี่อยู่ล่างอะไร ล่างซ้ายใช่ไหมครับ ล่างซ้ายครับจะแย้งกับใครครับ ล่างซ้ายก็สลับครับ ล่างซ้ายก็จะเป็นบนขวานะครับบนขวาเนาะบนขวาคือมุมไหนครับมุมที่3ได้นะครับก็จะได้มุมที่5แย้งกับมุมที่3แค่นี้เองได้นะครับอ้าวแล้วนอกจากที่ครูทบทวนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับครูยังสอนเรื่องนี้ไปด้วยใช่ไม่ใช่สมบัติของเส้นขนานนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องจำได้นะครับสมบัติข้อที่1ครับว่าไงครับสมบัติข้อที่1ของเส้นขนานครับเขาบอกว่าเส้น2เส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากันโอเคไหม เส้น2เส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากันดังนั้นครับ สรุปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดมุมแย้งมันเท่ากันแสดงว่าเป็นไงครับ มุมแย้งเท่ากัน แสดงว่าเส้นเป็นไงครับเส้นก็ขนานกันด้วยนะครับ ถ้ามุมแย้งมันเท่ากันนะเส้นก็ขนานกันด้วยครับแต่ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้ามุมแย้งไม่เท่ากันล่ะครับ ถ้ามุมแย้งไม่เท่ากันแสดงว่าเส้นสองเส้นนั้นก็เป็นไงด้วยก็ไม่ขนานครับ ไม่ขนานกันนะครับ ตรงตัวเลยโอเคไหมถ้ามุมแย้งเท่ากันเส้นก็ขนานกันถ้ามุมแย้งไม่เท่ากันเส้นก็ไม่ขนานกันแค่นั้นเองโอเคนะครับนี่คือสรุปจากคลิปที่แล้วนะงั้นมาลองดูครับ เป้าหมายในคลิปนี้ครับคือให้นักเรียนครับบอกให้ได้ครับว่าเส้น2เส้นต่อไปนี้ครับขนานกันหรือไม่นะครับอ้าวโจทย์ข้อนี้ครับเขาอยากรู้ว่า2เส้นไหนขนานกันหรือไม่ขนานกันวิธีการดูครับมองเป็นท่อนไม้ครับ เนี่ยท่อนไม้ครับ แสดงว่าโจทย์สนใจสองเส้นไหนครับ สองเส้นที่เป็นท่อนไม้ลูกก็คือเส้นนี้ครับ เส้นตรงอะไรเส้นตรง AB ครับ กับเส้นอะไรเส้นตรง EG โอเคไหมอ้าวมาครับ ครูเขียนไว้ก่อนเลยนะครับเส้นตรง AC กับเส้นตรง EG ครับ สัญลักษณ์เส้นตรงครับขีดมีลูกศรไหมสังเกตครับในรูปมีไม่มีมีกี่ด้านมี2ด้านครับใส่ด้วยนะครับ อ้าวมาดูครับว่า2เส้นนี้ขนานกันไหมครับวิธีการสังเกตก็คือให้ดูมุมแย้งครับ เนี่ยครับมุมแย้งอันนี้คือบนอะไร บนซ้ายครับ บนซ้ายกับล่าง ขวาครับบนซ้ายกับล่างขวาเท่ากันไหมเท่ากันแสดงว่า2เส้นนี้ขนานกันไหมครับขนานกันครับ ก็ใส่สัญลักษณ์ขนานคือทับ2ทีโอเคไหมแล้วให้เหตุผลครับเพราะอะไรครับ เพราะ มุมแย้ง เท่ากันครับมุมแย้งภายในเขียนด้วยภายใน เท่ากัน มันเป็นมุมข้างในใช่ไหมเห็นไหมอยู่ในต้นไม้นะครับก็เขาเรียกมุมแย้งภายในนะครับมุมแย้งภายในมันเท่ากันโอเคนะครับเส้น2เส้นขนานกันเพราะมุมแย้งภายในมันเท่ากันมาลองดูข้อต่อไปครับ เหมือนกันนะข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับมองให้เป็นท่อนไม้ครับปื บ ปึ๊บแสดงว่าโจทย์สนใจ2เส้นครับ2เส้นไหน2เส้นนี้ครับเนี่ยครับเส้นตรง FH นะครับกับเส้นตรง JL นะครับ ครูเขียนไว้ก่อนขนานไม่ขนานไม่รู้แหละแต่เขียนไว้ก่อนครับเส้นตรง FH ครับกับเส้นตรง JL เขียนแบบนี้ถูกหรือผิดคำตอบคือผิดครับเพราะลืมสัญลักษณ์ครับเขียนไม่ถูกหรือผิดก็ยังผิดอยู่อย่าลืมเส้นตรงดูในรูปด้วยครับเส้นตรงในรูปของเรามีลูกศรใช่ไม่ใช่มี2ด้านด้วยนะครับจะใส่แค่ด้านเดียวแบบนี้ก็ไม่ถูกนะต้องใส่ให้ครบครับ สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์มันเป็นการจำลองลูกมาจากรูปใหญ่ๆนะครับมาเขียนให้มันอยู่เล็กๆสั้นๆแค่นั้นเองได้นะครับสองเส้นนี้ขนานหรือไม่ขนานครับวิธีการสังเกตก็ให้สังเกตมุมแย้งใช่ไหมใช่เอาข้อนี้ครับมุมแย้งครับก็คือมุมนี้เนาะ นะครับมุมนี้อยู่ตรงไหนครับบนซ้ายบนซ้ายจะแย้งกับล่างขวาครับ ด้านล่างนะนี่ด้านล่างนะนี่ด้านล่างนะครับด้านล่างขวามือคือตรงไหนคือฝั่งนี้ใช่ไหมขวามือก็คือตรงนี้นะครับ70นะ นั้นสังเกตครับมุมแย้งบนซ้ายนะครับ80ล่างขวา70แบบนี้มุมแย้งเท่าไม่เท่าไม่เท่าครับแสดงว่า2เส้นนี้ขนานกันไหมครับไม่ขนานครับ ถ้าไม่ขนานไม่มีสัญลักษณ์นะให้เขียนว่าเส้นตรง FH ครับไม่ขนานนะครับ ไม่ขนานกับเส้นตรง JL โอเคไหมครับเพราะอะไรครับ เพราะมุม แย้ง ภายใน เป็นไงครับไม่เท่ากัน เห็นไหมสังเกตลูก ถ้าไม่เท่ากันมันก็ไม่ขนานนะครับโอเคไหมถ้าไม่เท่ากันมันก็ไม่ขนานแต่ถ้ามันเท่ากันแสดงว่าเป็นไงครับขนานกันแค่นั้นเองนะครับคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะครับของวันนี้ได้นะครับอ้าวลองดูครับอีกสัก2ข้อสิข้อนี้ครับสังเกตครับดูท่อนไม้ครับเพื่อจะหาเส้นที่เขาสนใจนะครับก็คือท่อนไม้คือท่อนนี้นะ ท่อนไม้คือตรงนี้นะครับ โอเคได้ไหมแสดงว่าโจทย์สนใจเส้นไหนครับเส้นตรงตัวนี้ครับ BD ครับกับเส้นตรง FH โอเคไหมนะครับเอาครูเขียนไว้ก่อนครับ เส้นตรง BD สัญลักษณ์นะครับอย่าลืมนะครับกับเส้นตรง FH ครับสัญลักษณ์ด้วยอย่าลืมครับ สองเส้นนี้ครับขนานหรือไม่ขนานสังเกตมุมแย้งใช่ไม่ใช่สมบัติครับมุมแย้งตัวนี้เป็นไงครับตัวนี้อยู่ บน ขวาใช่ไหมครับบนขวาจะแย้งกับล่างซ้ายนะครับบนขวากับล่างซ้ายจะแย้งกันครับนั้นสังเกตครับมุมแย้งเป็นไงกันเนี่ยบนขวากับล่างซ้ายครับ เท่ากันใช่ไม่ใช่เท่ากันครับ ดังนั้นข้อนี้ครับถ้าเท่ากันก็แสดงว่าขนานกันใช่ไม่ใช่ในสัญลักษณ์ขนานโอเคนะครับเพราะอะไรครับสองเส้นนี้ขนานกันเพราะ มุม แย้ง มุมแย้งมี2ชนิดภายในกับภายนอกข้อนี้ภายในใช่ไม่ใช่มุมแย้งภายในครับอยู่ในท่อนไม้นะ มุมแย้งภายในเป็นไงกันมุมแย้งภายในเท่ากันครับ หรือว่ามีขนาดเท่ากันนะครับมุมแย้งภายในเท่ากันก็ได้หรือว่ามีขนาดครับถ้าเขียนให้สวยๆก็มีขนาดเท่ากันนะครับ นะครับโอเคไหม อีกสักข้อครับข้อสุดท้ายครับลองดูครับ มี2เส้นนี้ครับ เอา2เส้นไหนที่โจทย์สนใจครับ2เส้นนี้ไหม ท่อนไม้ดูแปลกๆใช่ไม่ใช่ไม่เอาเนาะท่อนไหนครับท่อนนี้ครับ ปึ๊บได้นะครับแสดงว่าโจทย์สนใจ2เส้นนี้ครับ HJ นะครับกับ KM ครูเขียนไว้ก่อนเนาะ HJ กับ KM ตอบครูหน่อยถูกหรือผิดครูเขียนแบบนี้ ผิดครับเพราะอะไรสังเกตในรูปอย่างที่ครูบอกแล้วว่าสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ครับมันจำลองมาจากรูปครับให้ดูรูปครับ ข้อนี้มีลูกศรหรือไม่ ไม่มีครับถ้าไม่มีก็อย่าใส่มานะถ้าใส่แบบนี้ผิดใช่ไม่ใช่ ไอข้อที่ต้องใส่แล้วไม่ใส่ใช่ไหมครับไอข้อที่ไม่ใส่แล้วอยากใส่ขึ้นมานะครับดูดีๆนะลูกนะครับข้อนี้ไม่ต้องใส่นะครับแค่ขีดเฉยๆ นะครับเขาเรียกว่าส่วนของเส้นตรงนะครับนั้นส่วนของเส้นตรง HJ กับส่วนของเส้นตรง KM ครับขนานหรือไม่ครับก็สังเกต มุมแย้งนะครับมุมแย้งนี้อยู่ตรงไหนครับ อันนี้อยู่บนซ้ายแล้วกันนะคุณเรียกว่าบนซ้ายแล้วกันนะครับบนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับบนซ้ายก็จะแย้งกับอะไรครับข้างล่างใช่ไหมข้างล่างและขวามือครับเนี่ย นี่อยู่ข้างล่างขวามือครับนั้นมุม2มุมนี้เป็นมุมแย้งกันแล้วมันเท่ากันไหมครับไม่เท่ากันแบบนี้แสดงว่าไม่ขนานกันครับ สองเส้นนี้ไม่ขนานกัน เพราะอะไรครับ เพราะส่วนของเส้นตรง HJ กับส่วนของเส้นตรง KM เนี่ยมันมีมุมแย้งภายในที่เป็นไง มุมแย้งภายใน มีขนาดไม่เท่ากันใช่ไหม ไม่เท่า กันนะครับนั้นย้ำอีกหนึ่งรอบถ้ามุมแย้งไม่เท่าก็ไม่ขนานมุมแย้งเท่าก็ขนานกันแค่นั้นเองนะฝากการบ้านนะครับในหน้าที่48และ49นะครับข้อหนึ่งเขียนสั้นๆแค่นี้เอง ได้ไหมได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ